อยู่อย่างมีสติ ฝากกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆด้วยนะครับ เรื่องเล่า รอยเท้าผ่าวิกฤตกลางสมุทร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสมัยที่กรุงศรีอยุธยายังเป็นราชธานีที่รุ่งเรืองที่สุดในสุวรรณภูมิ ณท้องทะเลอ่าวไทยที่เวิ้งว้างไร้ขอบเขต เรือสำเภาลำใหญ่ของเศรษฐีผู้หนึ่งนามว่านายอินกำลังลอยลำเคว้งคว้างอยู่กลางดงคลื่นลม ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับมืดมิดด้วยเมฆฝน พายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำจนเสากระโดงเรือส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตราวกับจะหักสะบั้น เรือลำนี้ติดพายุอยู่นานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน สิ่งที่น่ากลัวกว่าคลื่นลมมิใช่ความตายจากการจมน้ำ แต่คือความอดอยาก น้ำจืดในถังไม้โอกใบใหญ่แห้งขอดจนหยดสุดท้าย ลูกเรือนับสิบชีวิตนอนระเกะระกะ ลิ้นแห้งแตก ริมฝีปากลอกเป็นแผ่น สายตาเหม่อลอยด้วยความกระหาย ท่ามกลางความสิ้นหวัง ความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความโกรธ นายอินเจ้าของเรือเดินโซซัดโซเซด้วยความโมโห ตรงดิ่งไปยังภิกษุหนุ่มรูปงามที่นั่งสงบอยู่ในมุมมืดของเรือ ภิกษุรูปนั้นคือ ท่านสามีราม หรือหลวงปู่ทวดในวัยหนุ่ม เป็นเพราะท่าน นายอินตะโกนเสียงแหบแห้ง ตั้งแต่ข้ารับท่านขึ้นเรือที่นครศรีธรรมราช เรือข้าก็ต้องอาเพศ ท่านคือตัวกาลกินี ข้าจะไม่ยอมให้ลูกน้องข้าตายเพราะพระรูปเดียว เอามันลงเรือเล็ก ปล่อยมันไปตามยถากรรม ลูกเรือที่หิวโหยต่างฮึกเหิม ช่วยกันลากเรือบดลำเล็กมาเทียบข้างเรือใหญ่ เตรียมจะผลักไสพระภิกษุผู้บริสุทธิ์ลงสู่ทะเลกว้าง ท่านสามีรามลืมตาขึ้น แววตาของท่านไม่ได้มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อย มีเพียงประกายแห่งความเมตตา ท่านค่อยๆลุกขึ้นยืน จีวรพลิ้วไหวตามแรงลม ท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มกังวานที่สะกดทุกคนให้หยุดนิ่ง โยมทั้งหลาย ความทุกข์ของโยมคือความกระหายใช่หรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น อาตมาจะช่วย ท่านก้าวเดินอย่างมั่นคงไปยังกาบเรือ ท่ามกลางสายตางุนงงของลูกเรือ ท่านหย่อนกายลงนั่งที่กาบเรือ แล้วค่อยๆยื่นเท้าซ้ายลงไปแตะผิวน้ำทะเลที่กำลังบ้าคลั่ง ทันทีที่เท้าของท่านสัมผัสน้ำ เกลียวคลื่นที่เกรี้ยวกราดดูเหมือนจะสงบลงชั่วขณะ ท่านหลับตาอธิษฐานจิต แล้วหันมาบอกลูกเรือว่า ลองตักน้ำตรงนี้ไปดื่มเถิด ลูกเรือคนหนึ่งหัวเราะเยาะทั้งน้ำตา น้ำทะเลมันเค็มจะตาย ท่านจะให้เรากินเกลือให้ตายเร็วขึ้นหรือ แต่ด้วยความที่ไม่มีทางเลือก เขาจึงใช้ขันใบเก่าๆตักน้ำบริเวณรอบๆเท้าของท่านขึ้นมา เขามองน้ำในขันอย่างชั่งใจก่อนจะกลั้นใจกระดกเข้าปาก ฉับพลัน ดวงตาของเขาเบิกพลวง ขันน้ำร่วงหลุดจากมือ เฮ้ย หวาน มันจืด มันคือน้ำจืดพวกเรา เสียงตะโกนนั้นเปลี่ยนบรรยากาศจากนรกกลายเป็นสวรรค์ ลูกเรือคนอื่นๆ รีบกุลีกุจอเข้ามาตักน้ำชิม บ้างก็วักน้ำลูบหน้า บ้างก็หัวเราะ บ้างก็ร้องไห้ด้วยความปิติ น้ำทะเลที่เค็มปี๋กลายเป็นน้ำบริสุทธิ์ ราวกับน้ำทิพย์จากสวรรค์ แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก น้ำนั้นจืดสนิทเฉพาะบริเวณรอบๆเท้าของท่านเท่านั้น พอตักห่างออกไป น้ำก็ยังคงเค็มขมดังเดิม นายอินผู้เคยเกรี้ยวกราด เมื่อเห็นปาฏิหาริย์ประจักษ์แก่ตา เขาทรุดตัวลงกราบแทบเท้าท่านสามีราม น้ำตาแห่งความสำนึกผิดไหลอาบแก้ม กระผมขอขมา กระผมมันตามืดบอด มองไม่เห็นเพชรแท้ในปวงตน ท่านคือผู้มีบุญญาธิการโดยแท้ ตั้งแต่นั้นมา ชื่อของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ก็ถูกจารึกไว้ในแผ่นดินสยาม และเล่าขานสืบต่อกันมาตราบนานเท่านาน ว่าท่านคือพระอริยสงฆ์ผู้ชนะความโกรธเกรี้ยวด้วยความสงบเย็นและเมตตาบารมี